ดี เป็นศิลปินที่แม่แม่ชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยหน้าตาคารม คนนี้ต้องบอกว่าดีมากๆ รู้ไหมฮะว่าเป็นใคร รู้ไหม ใครครับ ใครนะ รู้แล้วผมก็ไม่ต้องพูดแล้วแหละ อีกทีใครนะ เนี่ยแม่ผมไม่ต้องพูดนะแม่เนาะ เดี๋ยวให้เขาเรียกเอา อ่ะ เชิญเรียกลูกชายได้เลยฮะคุณแม่ เชิญพบกับพี่นันอนันต์ครับผม
สวัสดีครับ มีคนตั้งเป็นล้านเดินผ่านชีวิต แต่ฉันไม่เคยคิดรักใคร จนโลกหมุนให้เธอมาเจอกับฉัน คบมานาน นานจนเป็นคนรู้ใจ สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ช่วยกันร้องหน่อยมา ขอให้เขา เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา ขอบคุณครับ กลางคนตั้งเป็นล้านมีเธอตรงนี้ หมดแล้วความเหงา ในแววตา ขอบคุณมากครับ หากฉันเป็นคนที่ใจเธอตามหา ขอบคุณครับ อยู่ด้วยกัน อย่างนี้ทุกวันได้ไหม ขอบคุณครับ สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ช่วยกันร้องหน่อยนะ พร้อมกัน ขอเอ่ยครับ เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งครับผม สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ขอบคุณครับ ขอเอ่ยคำจากใจให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา ขอบคุณครับ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีแม่ทุกๆคนนะครับ สวัสดีแม่น้องไลอ้านด้วยครับ น้องสาวน้องฟอร์มครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แม่ๆทุกคนแล้วก็สวัสดีแม่ๆกับน้องนันด้วยนะครับ ดีใจมากวันนี้ที่ได้มา อะไรนะ ข้างหน้าเวทีหน้าแดงกันหมดเลยนะทุกคน แต่ละคนหน้าแดงกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ได้มากี่แก้วแล้วครับแม่ <laughs> วันนี้คนเยอะมากนะครับ ดีใจมากเลย ขอบคุณมากครับ โอ้ ขอบคุณครับ รางวัลน้ำใจครับ ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ ให้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ ที่ให้มา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อ่ะสีเทาใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตร้องเพลงช้าไปก่อน เนาะ แล้วมาอะไรไปด้วยครับ เพราะยังมีน้องไลอ้านอีกคนหนึ่งนะครับเนาะ อ่า พระ พระเอกครับ พระเอกต้องขึ้นทีหลังนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเธอรำพึง ทางไกลบวกกับใจกลัว ก็ตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่งหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย หาเรื่องโทรถามใจ และหาทางไปไกลกัน ความเหงาไม่ใช่ราชการ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ รีบโทรคุยก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่เริ่มคิดถึงหลังจากวางสาย คงเพิ่มงานให้เธอมากมาย กับการแค่ใจคนคนหนึ่ง พร้อมกัน ความ ขอบคุณมากครับ หากมีส่วนที่ทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง เขาว่าถ้ารักมากพอ แค่เห็นเบอร์ขึ้นจอก็ซึ้ง หากรักน้อยลงนิดหนึ่ง แค่ถูกคิดถึงก็ช่าง เบอร์โทรจากคนคิดถึงจัง อาจสร้างความรำคาญใจ นะครับ กลัวว่าความห่วงใย ไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน แอบเหงา เมื่อเงียบงัน ยุ่งงานหรือเธอยุ่งใคร ห่างนานบวกกับการรอ ก็เลยเป็นคิดมากรู้ไหม โทษนะถ้าดูมากไป ก็เพราะใจ คิดถึงเกินทน ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วนที่ทำให้โกรธขอบคุณครับ ก็ขอโทษที่คิดถึง หากมีส่วนทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือและก็น้ำใจครับ ขออนุญาตรับมาลัยก่อนนะครับ อันนี้พี่ซื้อนะ โอเคครับ ครับ โอเค <laughs> ขอบคุณครับ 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 <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ผมขออนุญาตร้องไปแล้วกันนะ เดี๋ยวน้องๆ อ่าแม่ๆของน้องแล้วจะรอไม่ไหวนะครับ น้องมันจะนานไป ขออนุญาตร้องไปด้วยแล้วกัน รับไปด้วยครับ อยากฟังซ้ำนะครับ อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน คืนนั้นจำได้ไหม กระซิบที่หูกระเทือนถึงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา ขอบคุณครับ อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก รักฉันมากนักหนา เสมือนชีวิต เสมือนดวงตา คำนี้น่า รักจัง เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ บอกอีกสักครั้งถ้าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า ขอบพระคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณมากแม่ เหมือนบทเพลงหวานซึ้งฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง ขอบคุณครับ บอกอีกสักครั้งถ้าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิจ๊ะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า ขอบคุณครับ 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 อ่ะ เอาไปนี้แล้วกัน เดี๋ยวช่วงนี้ผมขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตรับทีเดียวแล้วกันเนาะ นะครับ จะได้ร้องเด็ด เต็มที่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวร้องได้รับด้วย <laughs> วันนี้ด้านหลังเขาจะไม่เห็นเนาะ อ่ะ มาครับมา ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ มาครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ ครับผม รับเหมือนกันครับ รับเหมือนกัน ขอบคุณครับ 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 รักไหม รักไหม <laughs> ขอบคุณครับ มา
เมื่อคืนได้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
รวมแบบแสนแสนของของเจ้าภาพ เป็นแสน แสนกว่า เป็นเสื้อ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณน้องใจ
คอยดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะอีก พรุ่งนี้
ขอบคุณน้องใจนะครับ จากแม่ทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณความรักที่มอบให้นะครับวันนี้ดีใจมากได้มาอ่ะช่วงนี้ ไม่เสียเวลาสนุกกันต่อไหมครับสนุกกันต่อไหม ไปยาวไป เอ้า เฮ้ยมา มาเฮ้ย เฮ้ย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 มาเฮ้ย ช่วยเรานะ ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้กลางจะเมาให้กลางก็เกรงใจเพราะกันจะคุยกับแม่ไม่มา เมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็กวนใจพบกันพอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเธอคอยสะกิดและเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเรา เพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนแล้วยังยังเอ้าเมียบนแล้วยังยังว่าง่วงนอน อ่ะขอเสียงคนหน้าตาดีนะมา เฮ้ วู้เฮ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 ้มาเฮ้เฮ้ พร้อมกันไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็กวนใจพร้อมกัน พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเธอค่อยสะกิดแล้วเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเรา เพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนแล้วยิ่งเก่งเมียบนแล้วยิ่งเก่งว่าง่วงนอน เฮ้ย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  ยกไปมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ ยาวไป เราเริ่มไปหมอลำสักเพลงนะครับ กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้ อย่าไล่ราวมาเจ้า พี่ของฝากให้เจ้า พี่ของฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบายำไกล เบิดอะไร ให้นั่งหุ่น ให้ส่งคือ อย่ารอสายอย่าไปเฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ พร้อมกันมา ยกมือพร้อมกัน ยกไป ชิเฮ้เฮ้ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแก่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นในยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆไม่อยากคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ลามไป เฮ้ ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องจื้อชายที่ถือดอกไม้มาให้เสียงคิดเมื่อครั้งเอานั่งด้วยกันค่อยเอาวันนุตักภาควินนนรักนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเดือกินอดวันนั้นในกายหัวใจและที่มอบเป็นนางกุหลาบสีแดงวันนักว่าเลนไทน์ดวงจิตและของพี่สบายพร้อมกันดวงจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม่จันและก็ยอมตอบเมื่อใดสิลอนและเมื่อใดสิพ้นและจองจันบนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาว่าให้จันทราจะหล่นลง พื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง คนไหนเขาทางเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านเนื้อสันบ้านเก่าแล้วก็เป็นหน้าเจ้าแล้วถึงเจ้าอย่ารอ ให้คิดฮอดคนส่งเด้อนะให้คิดฮอดคนส่งเด้อนะขันสว่างมาใจส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อง เฮ้เฮ้มา ยอมไป โอ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับเนาะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณมากครับแม่วันนี้ขอบคุณกำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ผมเองนะครับขอบคุณอ่า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่าบ้านไร่ในฝันเนาะ นะครับดีใจมากที่ขอบคุณมากที่ผมได้ได้มา ร้องเพลงในวันนี้นะครับขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีขอบคุณแม่น้องไลอันด้วยนะครับแล้วก็น้องฟอร์มน้องสามทุกๆคนนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับสนุกสนานมากนะครับวันนี้อ่ะช่วงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยว น้องชัยรอแล้ว <laughs> นะครับแม่จะได้พบกับน้องชัยแล้วครับเนาะ โอเคนะฮะ รอนี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะรอให้ โอเคเนาะโอเคนะ โอเค ไม่ต้องไปไหนนะ โอเคครับช่วงนี้ครับเมกะสิบให้กันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวรอนะลองแป๊บหนึ่งนั่นเราอยู่ไหนครับอ๋อโอเคละ ขอเสียงให้กับน้องเลอันหน่อยครับ